ทำแบบนี้นะครับ หัวขโมยที่จะขโมย iPhone ของเราก็ไม่สามารถจะเปิด Airplane Mode ได้แล้วครับ เวลาดูขโมย iPhone นะครับ หัวขโมยก็พยายามที่จะเปิด Airplane Mode ครับ เปิดปุ๊บนะครับ เครื่องจะล็อกนะครับ ส่ง location ครับไปที่ iPhone อีกเครื่องที่เราตั้งค่าไว้ครับ ตั้งค่ายังไงไปชมกันเลยครับผม
เริ่มต้นนะครับ มาที่ shortcut ครับ กดตรงนี้ครับ ล่างสุดครับ Automation ครับ จากนั้นกด New Automation ครับ แล้วเราก็ค้นหานะครับคำว่า Airplane Mode นะครับ พอเรามาที่หน้า Airplane Mode ครับ เรากดตรงคำว่านี้ครับ Run immediately นะครับ เข้าไปเลยนะครับ พอเรากด next มาเจอหน้านี้ครับ เรากดตรงนี้ครับ New Blank Automation ครับ จากนั้นกด Add Action นะครับ เรา search เลยครับคำว่า set นะครับ AIR นี่ครับ set airplane mode กดเข้าไปนะครับ กดตรงคำว่า on นะครับ ให้เป็น off นะครับ จากนั้นเราก็ search อีกทีครับคำนี้เลย get current location กดเข้าไปนะครับ แล้วเราจะเห็นคำว่า send message นะครับ กดบวกเข้าไปเลยปึ๊บนะครับ กดตรงนี้นะครับ to ครับ ชื่อเราต้องการนะครับ กดค้นหาอีกครั้งครับ lock screen เจอแล้วกดเข้าไปเลย lock screen นะครับ เท่านี้นะครับก็เสร็จสิ้นแล้วครับ เรากด done ได้เลย
โจรยังปวดขมับครับ ถ้าเราทำตามนี้นะจ๊ะ